ช่วงนี้นะครับถนน แจ้งวัฒนารามอินทรานะครับก็คือหรือว่าถนนรามอินทรานะครับกำลังมีการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ตอนนี้พื้นผิวของถนนก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับก็ ควรที่จะขับแบบระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ก็คือตรงวงเวียนบางเขนนะครับ ในช่วงของวันและเวลาปกตินะครับตรงวงเวียนบางเขนนะครับก็จะเปิดสัญญาณไฟจราจรนะครับ คือถ้าเกิดว่า เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับเขาก็จะไม่เปิดนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าไป เส้นพหลโยธินนะครับ พหลโยธินขาเข้านะครับ จุดนี้นะครับที่เห็นเป็น แผงตรง กลางๆนี้ก็คือเป็น อุโมงค์นะครับ อุโมงค์บางเขนนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ถนน พหลโยธิน นะครับพหลโยธินไม่ว่าจะเป็นขาเข้าหรือว่าขาออกนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า จะมีรถ มันจะมีเลนยูเทิร์นนะครับแล้วก็ รถเนี่ยจะชะลอตัวแล้วก็ยูเทิร์นกันเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีออกมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังถนนมัน3เลนนะครับ ตรงถนนพหลโยธินนะครับ3เลน ตอนตรงนี้นะครับเราถึงที่บริเวณกรมทหารราบ11นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มาแล้วไม่ค่อยชินทางนะครับก็ อย่าขับเร็วนะครับเส้นนี้ ถ้าไม่ชินทางนะครับเพราะว่าเนี่ยตรงทาง เส้นที่ผมอยู่นะครับคือเลนขวาสุดนะครับมันจะมี ยูเทิร์นเยอะมากนะครับ ยูเทิร์นเยอะมากแล้วก็จะมีรถที่เบี่ยงออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ยข้างหน้าเห็นไหมครับ พอเขาเข้าเลนนี้เจอรถยูเทิร์นเขาก็ต้องเบี่ยงออกมานะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยจะมีแบบนี้ยูเทิร์น ออกมาแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ อย่าขับเร็วนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับ ตอนนี้เราถึงตรงบริเวณบางบัวนะครับ หรือว่าสถานีรถไฟฟ้าบางบัวนะครับเป็น BTS นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้มี มอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เขาตัดเลนออกมานะครับ มอเตอร์ไซค์ตัดออกมาจากตรงนี้นะครับเข้ามา อันตรายมากนะครับ มาอีกก็เจอยูเทิร์นอีกแล้วนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องขับระมัดระวังนะครับ มาอีกก็เจอยูเทิร์นนะครับจุดยูเทิร์นนี้เยอะมากนะครับ บริเวณข้างหน้าของเรานะครับเขาเรียกว่ากรมป่าไม้นะครับสถานีรถไฟฟ้ากรมป่าไม้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเราก็ต้องเบี่ยงซ้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ชำนาญเส้นทางบริเวณนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เลนกลางดีกว่านะครับ เจอยูเทิร์นอีกแล้วนะครับ ยูเทิร์น ตรงนี้ก็ยูเทิร์น ขับมาอีก ประมาณ100 เมตรก็ยูเทิร์นนะครับ ข้างหน้าของเราเห็นไหมครับยูเทิร์น ยูเทิร์นอีกแล้ว ข้างหน้าของเรานะครับก็คือ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ หรือว่าม.เกษตรบางเขนของเรานั่นเองนะครับ รั้วม.เกษตรนะครับ ตอนเช้า รถก็ถือว่าเยอะนะครับเส้นนี้ ก็ถ่ายให้ดูนะครับเผื่อใครที่ ต้องใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับก็จะได้ระมัดระวังหน่อยนะครับเวลาขับรถนะครับ จุดหมายปลายทางของผมนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ